رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความจำเริญความสันติสุขพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ตลอดจนวงวานลูกหลานอะห์ลุลบัยต์ ผู้บริสุทธิ์ยิ่งของท่าน และเช่นเดียวกันครับขอความสลามัตความเราะห์มัตความโปรดปรานจากเออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ เคารพรักทุกท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ ใน เดือนรอมฎอนอันจำเริญครับเราได้ รับพระบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทำการ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนใช่ไหมครับ จึงมีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่า เหตุใดเพราะอะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้มีการ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับอันนี้คือคำถามหนึ่ง และอีกอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเพราะเหตุใดที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้การถือศีลอดนั้น เป็นระยะมีระยะเวลาสามสิบวัน ทำไมไม่น้อยกว่านั้นและก็ไม่มากไปกว่านั้น นะครับมีอยู่สองคำถาม คำถามหนึ่งคือทำไมต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนทำไมไม่ถือศีลอดในเดือน ซุลกออดะห์ ไม่ถือศีลอดในเดือนอื่นๆนะครับของ อาหรับ นี่คำถามหนึ่ง สำหรับคำถามแรกนะครับ ทำไมเราต้องถือศีลอดกันในเดือนรอมฎอนนะครับแน่นอนที่สุดว่า สาระสำคัญอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วครับว่าเดือนรอมฎอนนั้นอยู่ที่การประทานลงมาของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมานั่นเองนะครับแล้วก็นอกเหนือจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วเนี่ยก็มีคัมภีร์อื่นๆ ที่ถูกประทานลงมาในเดือน รอมฎอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ท่านอิหม่ามซอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่า คัมภีร์เตารอตนะครับได้ถูกประทานลงมาในวันที่ หกของเดือนรอมฎอนนะครับคัมภีร์อินญีลถูกประทานลงมาในวันที่สิบสองของเดือนรอมฎอนนะครับคัมภีร์ซาบูร ถูกประทานลงมาในวันที่สิบเจ็ด แล้วก็พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมาในค่ำคืนแห่งกัดรไลลาตุลกัดรของเดือนรอมฎอน ดังนั้นการถือศีลอดในเดือนนี้นั้นก็เนื่องจากว่าคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมาในในเดือนนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะก็มีการ บรรยายของท่านอายะตุลลอฮ์จวาดีซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจอันหนึ่งว่า ใน ท่านได้ยกในในในประเด็นที่ว่าท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้ขึ้นไปรับพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก่อนที่จะขึ้นไปยังภูเขาตัวนะครับที่จะไปรับบัญชา บทบัญญัติจากพระองค์เนี่ยพระองค์ได้บัญชาสั่งในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าฟักละนะอะลัยให้ท่านนบีมูซานั้นขึ้นไปก่อนที่จะขึ้นไปยังภูเขาตัวนั้นให้ถอดรองถอดรองเท้านะครับให้ขึ้นไป ด้วยกับเท้าเปล่านะครับไปรับบัญชาพระองค์จากตรงนี้นี่จากตรงนี้เองเนี่ยบรรดาอุรฟาบรรดาผู้ที่เขาได้ ขัดเกลา ตนเองนะครับแล้วก็ได้จาริกทางจิตวิญญาณเนี่ยได้กล่าวว่าความหมายตรงนี้นั่นก็คือการปลดเปลื้องพันธนาการทั้งหมดนะครับการปลดเปลื้อง ตนเองให้บริสุทธิ์เพื่อที่จะไปรับพระบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นหน้าที่ของซึ่งเป็นบัญชาที่พระองค์ทรงบัญชาให้กับท่านนบีมูซาเพียงท่านเดียวเท่านั้นเองเพื่อที่จะไปรับบัญชานะครับ บทบัญญัติสิบประการจากพระองค์ แต่ในพระมหาคัมภีร์แต่สำหรับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเนื่องจากความยิ่งใหญ่ของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน พระองค์ไม่ได้ทรง สั่งและบัญชาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงท่านเดียวเท่านั้นที่ปลดเปลื้องที่เปลื้องพันธนาการแล้วก็ขัดเกลาตนเองให้ให้ตนเองนั้นสะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่จะ พร้อมในการรับพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พระองค์ทรงบัญชาให้เหล่าบรรดา อุมมัตของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการถือศีลอดด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่จะ ให้ตัวเองตนเองนั้น สะอาดบริสุทธิ์ในเดือนนี้ที่เป็นเดือนเป็นการให้เกียรตินะครับ เดือนแห่งพระที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาอันนี้ก็คือโดยสรุปที่ท่านได้กล่าวในประเด็นตรงนี้นะครับก็ได้หยิบยกตรงนี้มาส่วนคำถามที่ว่าทำไมพระมหาคัมภีร์ทำไมเราต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเป็นระยะเวลาสามสิบวันนะครับไม่ถือไปมากกว่านี้หรือว่าน้อยไปกว่านี้เราค่อยคุยกันในวันต่อไปนะครับเราก็จะเข้าสู่ประเด็นของการตัฟซีรนะครับ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์ฟาติฮะห์ เราได้กล่าวถึงความสำคัญของ โองการแรกไปแล้วนะครับก็คือการกล่าวบิสมิลลาห์นะครับว่าการกล่าวบิสมิลลาห์นั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ มีรายละเอียดอย่างไรนั้นเราได้กล่าวไปแล้ว วันนี้นะครับเราก็จะเข้าสู่การ คำว่าอัลลอฮ์นะครับบิส มิลลาห์นะครับใช่ไหมครับบิสมิลลาห์บิอิสมิอัลลอฮ์นะครับคือด้วยพระนามของอัลลอฮ์นะครับว่า อัลลอฮ์นั้นมีความหมายว่าอย่างไรและคืออะไรนะครับ ท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามนะครับได้กล่าวว่าอัลลอฮุอะซอมุลอะซอมุอิสมินมินอัสมาอิลละห์ คำว่าอัลลอฮ์เนี่ยพระนามอัลลอฮ์ อะซอมุอิสมินเป็นพระนามที่อะซอมเป็นชื่อเป็นนามที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นอิสมุลอะซอมมินอัสมาอิลละห์จากพระนามต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัซซะวะญัล วะฮุวัลอิสมุลลซีก็คือพระนามที่ ลายัมบะกีอัยยุซัมมาบิฮิฆอยรุลลอฮ์ไม่มี สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากพระองค์เนี่ยจะ เรียกขานด้วยที่จะตั้งชื่อนี้นะครับว่าอัลลอฮ์ วะลัมยะตะซัมมาบิฮิมัคลูกและก็ไม่มีมัคลูกคนใดสิ่งถูกสิ่งถูกถูกสร้างใดนะครับจะ เรียกหรือว่าตั้งชื่อว่าอัลลอฮ์ได้ครับนอกจากมีเพียงพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คืออัลลอฮ์เป็นอิสมุลคอสเป็นคำนามหรือว่าเป็นนามเป็นชื่อที่เฉพาะสำหรับเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่ประการที่หนึ่ง แล้วก็นักวิชาการนะครับได้ กล่าวว่า คำว่าอัลลอฮ์เนี่ย เดิมทีเนี่ย มาจากคำว่าอัลอิละ อัลอิละนะครับอาลีฟลามอาลีฟลามแล้วก็ฮาก็คืออัลอิละ หลังจากนั้นก็มีการตัดนะครับฮัมซะห์ ออกไปฮัมซะห์ตัวกลางนะครับอัลจะเป็นอัลอิละใช่ไหมครับก็คืออีตัวนี้เนี่ยตัดออกไปก็กลายเป็นอัลลอฮ์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการใช้ในภาษาอาหรับนะครับเขาเรียกว่ากัสรตุลอิสติอามาลมีการใช้กันมากจนกระทั่ง จากอัลอัลอิละอัลอิละมากลายมาเป็นอัลลอฮ์โดยการตัดฮัมซะห์นั้น ออกไปนะครับนี่คือ รากเดิมของคำว่า อัลลอฮ์อันเป็นพระนามสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็นักวิชาการนะครับได้กล่าวว่า รากศัพท์ของคำว่า ของ อัลลอฮ์ซึ่งเป็นพระนามอันสูงส่งของพระองค์เนี่ย รากศัพท์เนี่ย มีอยู่สองทัศนะด้วยกันนะครับบ้างก็ได้กล่าวว่า รากศัพท์ของพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคำว่าอัลลอฮ์เนี่ยมาจากคำว่า อะละฮานะครับอาลีฟลามแล้วก็ฮานะครับอะละฮา ยะลาฮูนะครับ อะละฮายะลาฮูนะครับซึ่ง มาจากรากศัพท์คำนี้นะแล้วก็นักวิชาการอีก บ้างก็ได้ให้ทัศนะมีความเห็นว่า อัลลอฮ์พระนามอัลลอฮ์เนี่ยมาจากรากศัพท์คำว่าวาลีฮานะครับวาลีฮาเยาลาฮูนะครับวาลีฮาเยาลาฮูนะครับมาจากรากศัพท์ของคำนี้ มันแตกต่างกันยังไงนะถ้าเกิดว่า รากศัพท์ ของพระนามนะครับพระนามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมาจากคำว่าอัลลอฮ์เนี่ยก็จะให้ความหมายของพระผู้เป็นเจ้าที่คู่ควรนะครับแก่การเคารพสักการะ นะครับถ้าเกิดว่ามาจากรากศัพท์คำนี้นะครับอัลลอฮ์ แต่ถ้าเกิดว่ามาจากรากศัพท์ว่าวาลิฮาเยาลาฮูเนี่ย จะให้ความหมายของตะฮัยยุรนะครับ ตะฮัยยุรก็คือมี เมื่อเรากล่าวว่าอัลลอฮ์เนี่ยใช่ไหมครับอัลลอฮ์นี่ก็จะ ทำให้สติปัญญาของมนุษย์ปัญญาของมนุษย์เนี่ยมีความฉงนมีความประหลาดใจมีความทึ่งมีความ ประหลาดใจกับกับกับ พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในการในที่จะ เข้าถึงซาตนะครับอัตมันของพระผู้เป็นเจ้านะครับก็มีความฉงนมีความประหลาดใจมีความทึ่ง มีความสนเท่กับ นามนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาจากรากศัพท์คำว่า วาลีฮา ดังนั้นเราได้แล้วว่าบิสมิลลานะครับว่าคืออะไรยังไงนะครับ ทีนี้ คำต่อไปนะครับหลังจากพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวไว้ในโองการแรกนั้นก็คืออัลรอฮ์มานแล้วก็อัลรอฮีมใช่ไหมครับ อัลรอฮ์มานแล้วก็อัลรอฮีมในภาษาไทยเราอาจจะใช้แปลว่าพระผู้ทรงเมตตานะครับอัลรอฮ์มาน แล้วก็รอฮีมก็คือพระผู้ทรงกรุณายิ่งนะครับ ส่วนมากจะ ให้ความหมายเช่นนั้น ซึ่งนักวิชาการบางท่านได้กล่าวว่าความหมายของรอห์มานรอห์มานิยัตแล้วก็รอฮีมิยัตเนี่ยความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาที่เราให้ความหมายว่า เมตตาเนี่ยจริงๆแล้วมันยังไม่สื่อถึงความหมายอันลึกซึ้งแล้วก็ลุ่มลึก ของคำว่าอัลรอฮ์มานแล้วก็อัลรอฮีมเพราะว่าเมตตาที่เราให้ความหมายเนี่ยกันเนี่ยมันมันน่าจะตรงกับความหมายของคำว่ารออูรออูฟมากกว่านะครับว่าอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากภาษาไทยเป็นภาษาที่มันไม่ กรณีนะครับก็คือ มีความมั่งคั่งมากพอที่จะ ใช้ในการที่จะสื่อถึงความหมายอันลุ่มลึกของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้มากนัก อย่างไรก็ตามนะครับที่เราใช้แปลว่าอัลรอฮ์มานพระผู้ทรงเมตตาอัลรอฮีมพระผู้ทรงกรุณาเนี่ย เรามาดูคำว่าอัลรอฮ์มานนะครับอัลรอฮ์มาน ซึ่งทั้งสองเนี่ยครับรอฮ์มานและก็รอฮีมนั้นเป็นซิฟัตหรือเป็นคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับรอฮ์มานอยู่บนรูปฟอร์มของฟะอาลานซึ่งเป็น ซิฟเป็น รูปฟอร์มของมุบาลากอ มุบาลากอในในกฎไวยากรณ์ของภาษาอาหรับนั้นหมายถึง คำที่บ่งบอกถึงความมากครับอย่างมากมายนะครับเหมือนกับคำว่าอัตตชาน ความหิวแต่บ่งบอกถึงความหิวที่ความหิวกระหายนะครับคือหิวอย่างมากอย่างนั้นนะครับนั่นคือรอห์มานอยู่บนรูปฟอร์มของฟะอาลานเป็น มุบาลากอนะครับเป็นอิสมิมุบาลากอที่บ่งบอกถึงความมาก ส่วนคำว่ารอฮีมนะครับรอฮีมเป็นซิฟัตมุชับบะฮะนะครับชื่อมันในกฎไวยากรณ์เรียกว่าซิฟัตมุชับบะฮะ ซึ่งซิฟัตมุชับบะฮะเนี่ยให้ความหมายของ การต่อเนื่องให้ความหมายของความ ซาบิตที่มั่นคงที่ยืนยันที่ยืนหยัดแล้วก็มีความเป็นอมตะอยู่อยู่ในนั้นนะครับนั่นก็คือความหมายของรอฮีมียัต ซึ่งนักวิชาการได้กล่าวว่าเนื่องจากว่า รอห์มานนะครับเป็น ให้ความหมายของ ความมากที่ครอบคลุมหรือว่าแผ่ไปยังทุกสรรพสิ่งนะครับที่พระองค์ทรงสร้างมานะครับมัคลุกอตทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์มนุษย์ก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ คนแก่ชราหรือว่าแม้กระทั่งผู้ปฏิเสธหรือว่าใครก็แล้วแต่ทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่ได้รับความเมตตาและรับรอห์มานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายต้นไม้ทั้งหมดเหล่านี้นะครับได้รับรอห์มานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เนื่องจากว่า โลกนี้นะครับดุนยานั้นจะต้อง มีวาระที่สิ้นสุดลงนะครับก็คือจะต้องมี วันการ กาลปวสานนะครับคือจบสิ้นโลกนี้ดุนยานี้ก็ต้องจบหมดไป แต่ว่า เมื่อโลกนี้จบไปแล้วเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วเนี่ยความเมตตาของพระองค์ก็ยังคงดำเนินต่อไปใช่ไหมครับนั่นก็คือ ความหมายของความว่ารอฮีมียัตหรือว่ารอฮีมนั้นก็จะสื่อตรงนี้ว่า ความเมตตาของพระองค์ก็ยังทรงยังคง อยู่มีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดไปนะครับเป็นอมตะ นั่นเองคือคือความหมายของคำว่ารอฮีมแตกต่างกันที่ว่ารอฮีมนั้นจะเป็น ความเมตตาของพระองค์หรือว่าความกรุณาของพระองค์ที่มีเฉพาะสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้นนะครับในวันแห่งการตัดสินในวันแห่งอาคิเราะห์นะครับเฉพาะนะครับ ฉะนั้นคำว่า รอห์มานนะครับรอห์มานเป็นคุณลักษณะอามนะครับก็คือกว้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แผ่สำหรับทุกสรรพสิ่งส่วนรอฮีมนะครับเป็นคุณลักษณะหรือว่าเป็นซิฟัตคอสที่เฉพาะ เฉพาะผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนั่นเองนะครับนี่คือโองการแรกที่เราได้กล่าวนะครับว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับว่ามีความหมายอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ต่อไปเราก็จะกล่าวถึงโองการที่สองของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นั่นก็คืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนครับอินชาอัลลอฮ์สุดท้ายนี้ก็ขอพรวิงวอนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอพระองค์ทรงประทานเตาฟีกโอกาสที่ดีงามยิ่งให้กับเราท่านนะครับได้ มีโอกาสในการทำความเข้าใจพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและก่อนจะทิ้งท้ายนะครับเนื่องจากค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวะฟาตของท่านหญิงคอดีญะห์ศะลามุลลอฮุอะลัยฮานะครับก็ขอให้เราท่านนั้น รำลึกถึงท่านแล้วก็ อ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็เนียดให้กับท่านหญิงคอดีญะห์ผู้ที่เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะ ให้ ศาสนาของ ที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมานั้นคงอยู่ต่อไป วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์